มีผู้ทรงคุณวุฒิโดยเราก็อาศัยวิสาหกิจชุมชนต่างๆที่มีอยู่ในทุกอำเภอเนี่ยเป็นผู้แทนมาให้นะคะก็มีท่านผู้แทนของท่าน นายกเทศมนตรี หนองบัวลำภูเรานะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขามีเครือข่ายหลักของกระทรวงก็คือสภาวัฒนธรรม ทุกระดับในจังหวัดหนองบัวลำภูมาร่วมกันเป็นคณะกรรมการแล้วเราได้มาอย่างไร เราก็อาศัยเครือข่ายสภาวัฒนธรรมจังหวัดเรานี่แหละนะคะให้ท่านช่วยประชาสัมพันธ์ให้ท่านช่วยไปค้นหาให้เราหน่อยว่าอาหารพื้นถิ่นของเราเนี่ยที่มันหายไปแล้วหรือมันหาทานได้ยากแล้วไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ยยังมีอะไรบ้างที่หลงเหลืออยู่ที่ยังติดรสชาติอยู่ที่เราอยากจะกินอยู่เนี่ยไปค้นหามาให้เราหน่อยนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยจากคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมทุกระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาวัฒนธรรมตำบลสภาวัฒนธรรมอำเภอสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะคะ เรารวบรวมมาได้ก็มีหลายอย่างนะคะที่ที่สูญหายหรือที่อยากทานแล้วอย่างเช่นหมกหน่อไม้อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยมันก็ยังอร่อยอยู่น่าจะได้ทานบ้างแล้วอาหารที่เป็นอาหารประจำที่เรากินอยู่บ่อยๆก็ก็มีเหมือนกันอย่างเช่นปลาส้มทอดอย่างเงี้ยนะคะหรือ หลามปลา ซึ่งเขาบอกว่าหลามปลานี่ก็ก็หากินยากอยู่เหมือนกันแต่แต่ประเด็นหลักๆมันก็คือว่า จะต้องเป็นเมนูอาหารที่ หากินยากจริงๆไม่ค่อยจะมีแล้วสูญหายไปแล้วหรือกำลังจะสูญหายเราก็ต้องมาจับประเด็นตรงนี้นะคะเราก็เลยต้อง คัดในส่วนที่มันยังมีอยู่หากินได้ง่ายอยู่นะตรงนู้นตรงก็ยังนิยมกันอยู่ก็ค่อยๆหายไปหายไปมันก็จะมาเหลืออยู่เป็นเมนูเมี่ยงคำที่เป็นตำลำขา
อืม
จริงๆเมี่ยงคำลำพูเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า จุดเริ่มของคำว่าเมี่ยงคำลำพูเริ่มมาจาก ตำเมี่ยงลำขา ซึ่งตำเมี่ยงลำขาเนี่ยมันอยู่ในประเภทอาหารว่าง ก็คือ นำเรียนย้อนกลับอีกนิดนึงนะคะอาหารที่เขาให้เราคัดเลือกเนี่ยจะมีอยู่ สามอย่างจะเป็นของคาวอาหารคาวอาหารหวานหรืออาหารว่างก็ได้
อืม
เนี่ยสามประเภทนี้ที่ให้เราค้นหานะคะ แล้วที่เขาเสนอมาทั้งหมดเราก็พยายามเลือกเลือกว่าอย่างอย่างเขาบอกว่าปลาส้มทอดเราก็นี่ปลาส้มนี่ยังเป็นน่าจะเป็นอาหารปัจจุบันมากกว่า เพราะทุกวันนี้ก็ยังโอ้โหหากินได้ง่ายแล้วเราเป็นเมืองปลาด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยก็น่าจะผ่านไปหลามปลาอย่างเงี้ยหลามปลานี่ก็คือหลายๆท่านอาจจะเคยได้ทานแหละที่ทำปรุงเครื่องเหมือนเหมือนเราหมกแต่เราใช้ บ้องไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่เนี่ยเป็นตัวไปเผาซึ่งอันเนี้ยก็ยังยังนิยมยังทำกันได้อยู่แบบอย่างเนี้ยค่ะมันก็เลยคัดไปคัดไปคัดไปมันก็เลยเอ๊ะตำลำขาเนี่ยบางท่านเด็กๆบางคนเฮ้ยไม่เคยได้ยินอ่ะแล้วไม่เคยได้กินด้วย ใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็นจุดสำคัญของเรา ซึ่งพวกเราก็โดยท่านนายกเหล่ากาชาดเนี่ยเขามานั่งวิเคราะห์ เออ มันก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ เพราะสมัยเด็กๆพี่ก็เคยกิน ท่านก็พูดอย่างนี้นะ สมัยเด็กๆพี่ก็เคยกิน แต่ตอนนี้ไม่มีละ หากินได้ยากแล้ว ทีนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ที่มาประชุมร่วมกับเรา เขาก็ ให้คำแนะนำเรามาว่า จริงๆตำลำข่าเนี่ย มันเป็นอาหารประจำถิ่นของอีสานของคนอีสาน ซึ่งถ้าจะประเมินกับปัจจุบันเนี้ย มันน่าจะเป็นประเภทของอาหารว่าง
อืม
หมายว่าเราจะกินในในในช่วงที่ที่ไม่ใช่มื้ออาหารนะคะ ก็เลยว่าเขาน่ะกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกวันนี้ถามว่าหากินยากไหมหากินยากจริง แล้วเราก็ต้องทำการบ้านต่อไปว่า ถ้าเราเลือก ตำเมี่ยงลำข่าแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยความคงอยู่เนี่ยมันยังอยู่ไหม เกิดมีคนถามเราเฮ้ย จะไปหากินได้ที่ไหน เป็นการบ้านของเราที่จะต้องไปทำต่ออีกนะ
อืม
แล้วเป็นการบ้านของเราที่ต้องมาคิดต่อกับท่านนายกเหล่ากาชาดว่าถ้าเราเอาตำ ตำเมี่ยงลำข่าเนี่ย มันจะดึงดูดคนพอไหม มันจะชวนให้อยากกลับมา
อืม
หารสชาติเดิมหรือเปล่า บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ คือถ้าประกาศไปแล้วเนี่ย จริงรสชาติมันหายไปจริง แต่เรายังคงจะต้องมาส่งเสริมและพัฒนาเนี่ย เราก็ต้องคิดต่อว่าจะส่งเสริมและพัฒนายังไง เพื่อให้ ได้ถวิลหาถึงรสชาตินั้น ได้อยากกลับไปกินไงเราก็เลยว่าเฮ้ยถ้าเอาแต่ตำเมี่ยงลำข่านี่ก็ค่อนข้างจะยาก เพราะมันโดดๆ ก็เลยต่อยอดโครงการเข้าไปก่อนซะเลย
อืม
อ่ะถ้าเอาตำเมี่ยงลำข่าจังหวัดนู้นก็กิน จังหวัดนู้นก็กิน ภาคอีสานกินหมด แล้วทำไงเขาจะนึกถึงหนองบัวลำพูทีเนี้ย ก็เลยคิดกันว่าอ้าวถ้าจะต่อยอดให้มันเป็นหนองบัวลำพูจริงๆเนี่ย อะไรคือ คือหัวใจที่จะมาจับ ตำเมี่ยงลำข่า วิสาหกิจชุมชนก็เสนอมา พวกหนูน่ะในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้มีการนำเอาตำเมี่ยงลำข่ามาประยุกต์เป็นเมี่ยงคำลำพู
อื
เขาพูดอย่างเงี้ยเป็นตำจริงๆมันไม่ใช่คำว่าเมี่ยงคำหรอกเขาบอกว่าเป็นเมี่ยง
ม
เป็นเมี่ยงคำ เราก็เลยบอกว่าแล้วมันต่างกันยังไง ในวันนั้นเขาก็จัดสำรับมาให้เราดูพร้อม หนึ่งในนั้นที่จะเป็นสิ่งที่จะเชื่อมโยงไปที่หนองบัวลำพูได้คือ ดอกบัวหลวง เขาบอกว่าตำเมี่ยงลำข่าเนี่ยสามารถที่จะกิน
อืม
ประกอบด้วยเครื่องเคียงหลายๆอย่างตำลำข่าบอกก่อนว่าดั้งเดิมเนี่ยตำลำข่าเนี่ยก็จะกินกับใบมะม่วงเอ้ยไม่ใช่ ใบมะยมอ่อน ลูกมะเดื่อ ขนุน อ่อนๆเพราะว่าตำลำข่าเขาจะชอบรับประทานกับเครื่องเคียงที่มีรสชาติฝาดๆแล้วมันจะเพิ่มรสกล้วยอ่ะกล้วยดิบอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเขาก็จะบอกว่าเครื่องเคียงจะมีประมาณนั้นแต่ของเราก็คือพิเศษก็คือเอา
อืม
กลีบดอกบัวกลีบดอกบัวหลวงซึ่งมันสีชมพูจะใบใหญ่ใช่ไหมคะเอามาห่อ แล้วก็จะมีใบชะพลูมาประกอบด้วยแล้วองค์ประกอบของเครื่องเคียงก็จะมีตำลำขาตำเมี่ยงลำขานี่เป็นหัวใจก็จะมีถั่วมี หอมมี มะเฟืองมีกล้วยมีมะนาว มีขิงมีตะไคร้อะไรพวกนั้นอ่ะ ก็จับมารวมกันห่อเป็นคำแล้วก็ใส่ น้ำจิ้ม
อืม
น้ำ เมี่ยงลงไป ก็จะชูรสอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราคุยกันในระหว่างที่เราประชุมเพื่อที่จะคัดเลือกนะคะพอพอได้ตำลำขาก็มายกระดับมาว่าทำยังไงจะสื่อถึงหนองบัวลำพูก็เอาดอกบัวหลวงซึ่งหนองบัวลำพูเนี่ยก็หมายถึงดอกบัวเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเราด้วยดอกบัวเนี่ยค่ะก็เอาเข้ามาใส่แล้วก็มาคิดคำเพื่อที่จะให้มันดึงดูดและให้มันสื่อถึงหนองบัวลำพูจริงๆจังหวัดหนองบัวลำพู
อื ม
ตำเมี่ยงลำขา ไอ้ลำไอ้คำไอ้ลำพูไอ้หนองบัวอะไรจะทำยังไงก็เลยมาผนวกกันเป็นเมี่ยงคำลำพูเมี่ยงก็มาจากตำลำขานะคะตำเมี่ยงลำขานะคะก็มาจากเนี่ยตำเมี่ยงลำก็เป็นเมี่ยงคำลำพูก็สื่อถึงดอกบัวหรือสื่อถึงจังหวัดหนองบัวลำพูเรา นะคะก็กลายมาเป็น เมี่ยงคำลำพูซึ่งในขณะนี้ หลังจากที่ประกาศออกไปแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากเลยนะคะ เราก็พยายามทำความเข้าใจนะคะเอาข้อเท็จจริงเอาข้อจริงลงไปเล่าให้ฟังว่าหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นนั้นก็คือเป็นเมนูอาหารที่ หาทานยากต้องการอนุรักษ์หายไปแล้วสูญไปแล้วหรือมีแต่หาทานได้ยากมีคนทำน้อยนะคะก็ได้รับการประกาศออกมาแต่ณวันนี้เราได้รับการตอบรับพอเราประกาศเป็นเมี่ยงคำลำพูปุ๊บผู้ประกอบการ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเองให้ความสำคัญเหมือนกันเขาก็ติดตามเหมือนกันนะคะพอสมควรเลยว่าในเรื่องอาหารเนี่ยเขาก็ประสานเรากลับมาเฮ้ยเมี่ยงคำลำพูของจังหวัดเนี่ยเราสามารถทำขายได้เลยไหมเราต้องไปขออนุญาตใครหรือเปล่ามีลิขสิทธิ์หรือไม่
อืม
นี่คือความสนใจคือความน่ารักของผู้ประกอบการเรา
ค่ะ
มันเป็นการตอบรับที่ที่ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนกับผู้ประกอบการกับภาคประชาชนแล้วอย่างดีจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็บอกยินดีมากเลยค่ะท่านให้ให้ประกอบแล้วก็สามารถ ขายได้เลยแต่ว่าก็แจ้งเรามาเราจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ว่าเราสามารถที่จะไปรับประทานเมี่ยงคำลำพูได้ที่ไหนมีใครทำบ้างนะคะแล้วก็กระจายประชาสัมพันธ์ช่วยกันและที่เป็นหลักให้เราอยู่ณณปัจจุบันนี้ที่ท่านผู้ว่าได้
อืม อืม
นำนำเรามารับประทานให้ไปจัดแสดงแล้วก็เชิญหัวหน้าส่วนเนี่ยไปร่วมชิมด้วยกันนะคะก็คือครัวปริญญา
<chuckles> อืม
ของอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการรายแรกที่ หยิบเอาเรื่องของอาหารพื้นถิ่นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นเนี่ยมาทำให้เป็น เป็นเรียกว่าได้เป็นแบรนด์ของจังหวัดก็ว่าได้นะพี่ว่าครัวปริญญานี่ในเรื่องของเมี่ยงคำลำพูนนี่เขาเป็นเจ้าแรกที่จริงจังแล้วก็นำออกสู่ตลาดได้ณปัจจุบันนี้สามารถที่จะซื้อเป็นของฝากกลับไปทานต่างจังหวัดกลับไปทานที่บ้านได้เลยนะคะเขาทำแพ็กเกจแล้วเขาทำจัดวางเครื่องเคียงทุกอย่างครบหมดพร้อมที่จะนำเป็นของฝากได้เลยนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะทาง เอ็น บี ที นะคะได้กระจายให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยได้ทราบข้อมูลที่แท้จริงของโครงการของเรานะคะหลายๆท่านเข้าใจว่าจะเป็นเมนูประจำจังหวัดแต่จริงๆถามว่าก็เป็นเมนูประจำจังหวัดนั่นแหละแต่เป็นเมนูประจำจังหวัดที่รสชาติหายไปแล้วนะคะอาหารเหล่านั้นไม่ค่อยจะมีทานแล้วเป็นเมนูประจำจังหวัดที่สูญหายไปแล้วมาช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูกลับมานะคะเพื่อให้ เยาวชนรุ่นหลังๆหรือแม้แต่พวกเราเองเนี่ยขนาดที่หกสิบแล้วเนี่ยบางท่านก็ยังไม่ไม่เคยทานนะคะพวกเราจะได้มาระลึกถึงเออจริงๆแล้วมรดกภูมิปัญญาทางอาหารของบรรพบุรุษของเราเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าชาติไหนเลยนะคะเรายังมีมรดกภูมิปัญญาที่สามารถจะหยิบขึ้นมาพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับพวกเราได้ต่อไปได้อีกยาวนานนะเพียงแต่ว่าเราทำอย่างไรจะมาช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือกันซึ่งวันนี้เราก็ต้องขอบคุณทาง เอ็น บี ที นะคะทางท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดทางท่านผอสวทรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านสุวิทย์จันทวรที่ได้จับไม้จับมือรวมกันรวมถึงที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยผู้ประกอบการกิจการร้านอาหารนะคะแล้วก็วิสาหกิจชุมชนที่ตอนนี้มีหลายที่มาร่วมมือกับเรานะคะที่อำเภอเมืองก็เชิญนะคะที่ร้านอาหารครัวปริญญา ที่ อำเภอสุวรรณคูหาก็จะมีวิสาหกิจชุมชน บ้านวังหินสาก็ทำอยู่นะคะแล้วถ้าจะย้อนกลับไปเป็นเมนูดั้งเดิมจริงๆก็คือตำเมี่ยงลำข่า original นะพื้นถิ่นจริงๆก็ยังมีนะคะอยู่ที่หน้าวัดมหาชัย